รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง เป็นข้อคิดจากซุนวู เจ้ากลยุทธ์ด้านศึกสงครามของจีนที่หลายๆคนรู้จักกันดี แต่ทราบหรือไม่ว่าซุนวูยังมีทายาทรุ่นหลานอีกหนึ่งคนที่เป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น เขาคนนั้นก็คือซุนปิน ผู้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักกลยุทธ์ด้านการทหารชาวจีนผู้หลักแหลมอีกคนหนึ่ง แต่ชีวิตของซุนปินต้องผ่านวิบากกรรมมากมาย เนื่องจากถูกสหายรักหักหลัง จนในที่สุดเขาต้องกลายเป็นคนพิการ เรื่องราวชีวิตของเขาจะเข้มข้นขนาดไหน เราไปติดตามกันเลยค่ะ ซุนปินมีชีวิตอยู่ในประวัติศาสตร์จีนยุคจ้านกั๋ว มีชื่อเดิมว่าซุนโป๋หลิง แต่ภายหลังมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นในชีวิต ทำให้เขาต้องเปลี่ยนชื่อไปเป็นซุนปิน ส่วนเหตุการณ์ที่ว่าคืออะไรนั้น เราจะได้ทราบกันในไม่ช้านี้ ซุนปินเป็นเด็กกำพร้า แต่เขาเป็นผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด และโชคดีได้มีโอกาสไปร่ำเรียนกับอาจารย์กุยกูจื่อ เจ้าสำนักเหอเจียแห่งผาปีศาจ ผู้ซึ่งเป็นปราชญ์ที่รู้รอบด้านที่ไม่ว่าใครก็อยากฝากตัวเป็นศิษย์ ซุนปินมีพี่น้องร่วมสาบานหนึ่งคนชื่อว่าผังจวน ทั้งคู่ได้ไปขอฝากตัวเป็นศิษย์กับกุยกูจื่อ แต่ปกติแล้วอาจารย์คนนี้ไม่รับใครเป็นศิษย์ง่ายๆ ครั้งนี้ก็เช่นกัน เขาได้ทดสอบทั้งสอง โดยบอกให้ไปเด็ดใบไม้มาให้คนละหนึ่งใบ เมื่อเห็นใบไม้ที่ซุนปินเด็ดมา เขาก็ยอมรับซุนปินเป็นศิษย์ในทันที แต่กลับปฏิเสธผังจวน นั่นก็เป็นเพราะซุนปินเลือกเด็ดใบไม้แก่ใกล้ร่วงมาให้ แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใจเมตตา ไม่ต้องการทำลายต้นไม้ แต่ผังจวนเลือกเก็บใบอ่อนมาเพียงเพราะว่ามันเด็ดง่าย แสดงให้เห็นถึงจิตใจที่หยาบกระด้าง ทว่าสุดท้ายแล้ว ซุนปินก็เอ่ยขอร้องอาจารย์ให้รับผังจวนมาเป็นศิษย์ด้วย กุยกูจื่อจึงยอมใจอ่อน รับเขาเข้ามาเป็นศิษย์อีกคน ทั้งสองได้ศึกษาร่วมกันในสำนักแห่งนี้อยู่หลายปี จนกระทั่งวันหนึ่ง ผังจวนได้ข่าวว่าแคว้นเว่ยกำลังรับสมัครผู้มีความสามารถเข้ารับราชการ เขาดีใจเป็นอย่างมาก เพราะใฝ่ฝันอยากรับราชการมานานแล้ว จึงได้ไปขออนุญาตจากอาจารย์ ซึ่งอาจารย์ก็ไม่ได้ขัดข้อง และก่อนไปยังได้ทำนายดวงชะตาให้ด้วยว่า เขาจะรุ่งเรืองเมื่อพบแพะ และจะถึงเคราะห์เมื่อพบม้า ก่อนไป ผังจวนได้บอกกับซุนปินว่า ถ้าเขาได้มีตำแหน่งสูงในแคว้นเว่ย จะเสนอชื่อซุนปินให้มารับราชการด้วยกัน ซุนปินยังคงร่ำเรียนกับอาจารย์ต่อไป วันหนึ่ง อาจารย์เรียกเขาเข้าไปพบ และหยิบตำราเล่มหนึ่งออกมา ซึ่งก็คือตำราพิชัยสงครามของซุนวู บรรพบุรุษของซุนปินนั่นเอง เหตุที่อาจารย์ได้ตำราเล่มนี้มาครอบครอง ก็เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกับซุนวู และเมื่อเห็นแล้วว่าซุนปินทั้งมากความสามารถและมีเมตตา จึงสมควรที่จะเป็นผู้ศึกษาสุดยอดตำราเล่มนี้ หลังจากที่ซุนปินได้ศึกษาไม่นาน เขาก็จดจำและเข้าใจตำราของซุนวูได้จนหมดสิ้น ด้านผังจวน เมื่อถึงแคว้นเว่ยก็ได้เข้าเฝ้าเว่ยหุยหวาง ซึ่งเป็นท่านอ๋องแห่งแคว้นเว่ย เขาได้มีโอกาสเข้าทดสอบความสามารถ ระหว่างที่รอนั้นเอง มีคนนำเนื้อแพะตุ๋นมาถวายให้แก่ท่านอ๋อง เมื่อเห็นดังนั้นเขาก็นึกถึงคำทำนายของอาจารย์ ว่าเมื่อพบแพะจะรุ่งเรือง เขาจึงมั่นใจว่าจะต้องได้ดีที่นี่เป็นแน่แท้ และผลปรากฏว่าเขาก็ได้รับเลือกให้เป็นแม่ทัพจริงดังที่ตั้งใจ จากนั้นผังจวนได้นำทหารเว่ยปราบปรามแคว้นเล็กๆได้หลายแคว้น สร้างความดีความชอบมากมาย เวลาผ่านไปเนิ่นนาน ซุนปินได้แต่รอว่าเมื่อใดพี่น้องร่วมสาบานจะแนะนำตัวเขาต่อท่านอ๋อง แน่นอนว่าผังจวนผู้ทะเยอทะยาน ย่อมไม่อยากให้ซุนปินผู้ปราดเปรื่องขึ้นมาเป็นคู่แข่ง จึงไม่ยอมทำตามสัญญา ทว่าระหว่างนั้น ชินหัวหลีซึ่งเป็นเพื่อนของอาจารย์กุยกูจื่อบังเอิญทราบเรื่องราวทั้งหมดนี้เข้า จึงได้เดินทางไปเข้าเฝ้าท่านอ๋องโดยตรงและทูลว่า เขาทราบว่าในหุบเขาปีศาจมีหลานของซุนวูที่มีสติปัญญาเลิศล้ำ หากนำมารับราชการจะช่วยราชสำนักได้มาก ท่านอ๋องได้ยินดังนั้นจึงเรียกผังจวนมาไต่ถาม ว่าเมื่อมีพี่น้องร่วมสาบานที่มีความรู้ดีขนาดนี้ เหตุใดจึงไม่แนะนำให้เขามาทำงานด้วยกัน ผังจวนตอบเอาตัวรอดไปว่า ที่จริงเขาก็อยากแนะนำ แต่ติดตรงที่ว่าซุนปินนั้นเป็นชาวฉี เกรงว่าในวันข้างหน้าเขาอาจคิดแปรพักไปหาแคว้นฉีได้ แต่เว่ยหุยหวางก็ไม่ได้นำพา เพราะเขาเคยเห็นตัวอย่างมามากมาย ว่ามีคนที่ยอมทำงานให้แคว้นอื่นอย่างซื่อสัตย์ทั้งที่ไม่ใช่บ้านเกิดของตน ว่าแล้วเขาจึงส่งคนไปรับซุนปินมาในทันที ฝั่งซุนปินก็หลงเข้าใจผิดว่าผังจวนคงเอ่ยแนะนำเขา จึงได้มีคนมารับ เขารีบบอกลาอาจารย์เพื่อลงไปรับราชการ แต่อาจารย์มองทุกอย่างออก และได้ทำนายดวงชะตาให้แก่ซุนปินไว้ว่า เขาจะประสบความสำเร็จในบั้นปลายที่ดินแดนเก่าของตัวเอง แต่ก่อนหน้านั้นต้องเผชิญเคราะห์กรรมใหญ่หลวง นอกจากนี้อาจารย์ยังเปลี่ยนชื่อเขาจากซุนโป๋หลิงเป็นซุนปิน ซึ่งมีความหมายว่ากระดูกสะบ้าหัวเข่า คล้ายกับจะเป็นการสะท้อนให้เห็นภาพอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น ก่อนไปอาจารย์ยังได้มอบถุงแพรเล็กๆให้กับเขาหนึ่งใบ แล้วกำชับไว้ว่าถ้าหากเกิดภาวะคับขันให้เปิดถุงแพรนี้ออกดู เมื่อซุนปิงไปถึง ผังจวนพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ซุนปินขึ้นมาทัดเทียมตนได้ อีกทั้งเมื่อทราบว่าซุนปินได้ศึกษาตำราพิชัยสงครามของซุนวู เขาก็ยิ่งร้อนรน ครั้งหนึ่ง เว่ยหุยหวางได้ทดสอบความสามารถของทั้งสองโดยให้ตั้งกลศึกแข่งกัน ฝั่งซุนปินเมื่อเห็นกลศึกของผังจวนก็หาวิธีแก้ได้ในทันที แต่เมื่อซุนปินเป็นฝ่ายตั้งกระบวนรบบ้าง ผังจวนถึงกับอึ้งเพราะไม่รู้วิธีแก้ เขาได้แอบถามซุนปินว่านี่คือกลศึกอะไร ด้วยความที่มีน้ำใจ ซุนปินจึงบอกวิธีแก้กลศึกนี้ให้แก่เขา และเมื่อได้คำตอบ เขาจึงรีบทูลแก่เว่ยหุยหวางทันที เป็นอันว่าการทดสอบครั้งนี้ผลจึงออกมาเสมอกัน แต่ในใจผังจวนนั้นเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา เขาคิดจะกำจัดซุนปินให้พ้นทาง โดยออกอุบายเพื่อให้เว่ยหุยหวางคิดว่าซุนปินกำลังจะแปรพักไปหาแคว้นฉีอันเป็นบ้านเกิด วันหนึ่ง เขาให้คนสนิทของตนปลอมเป็นพ่อค้าจากแคว้นฉี และให้นำจดหมายมามอบแก่ซุนปิน โดยบอกว่านี่คือจดหมายที่อาของซุนปินฝากมา ความในจดหมายบอกว่าอาของซุนปินนั้นรับราชการอยู่ที่แคว้นฉี และต้องการชวนให้เขากลับมารับราชการที่บ้านเกิดด้วยกัน เมื่อซุนปินได้อ่านจดหมายจึงตอบกลับไปว่า บัดนี้เขาเป็นขุนนางแคว้นเว่ยแล้ว หากกลับไปยังแคว้นฉีจะเป็นการไม่เหมาะสม แต่ผังจวนกลับปลอมลายมือของเขาและแปลงสารในจดหมายฉบับนั้นเสียใหม่ โดยมีใจความว่า ใจของซุนปินนั้นอยู่ที่แคว้นฉีตลอดเวลา หากหาช่องได้ เขาจะต้องกลับไปช่วยแคว้นฉีอย่างแน่นอน ผังจวนรีบนำเอาจดหมายฉบับนี้ไปมอบแก่เว่ยหุยหวาง และกล่าวหาว่าซุนปินเป็นคนทรยศ เมื่อเว่ยหุยหวางได้ทราบความก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อในทันที ผังจวนจึงคิดอุบายต่อไปอีกว่า เอาอย่างนี้เพื่อเป็นการพิสูจน์ ขอให้รอดูอีกระยะหนึ่ง หากเมื่อใดซุนปินเข้ามาขอลากลับแคว้นฉี นั่นแปลว่าเขากำลังแปรพักอย่างแน่นอน ระหว่างนั้น เขารีบไปคะยั้นคะยอให้ซุนปินขอลากลับบ้านเพื่อจะได้ไปพบหน้าอาที่พลัดพรากกันมานาน โดยเขาจะเป็นคนทูลให้เว่ยหุยหวางเข้าใจเอง เมื่อซุนปินเข้าไปขออนุญาต เว่ยหุยหวางจึงเห็นว่าทุกอย่างเป็นจริงตามที่ผังจวนว่าเอาไว้ เขาเสียใจที่ไว้ใจคนผิด และสั่งประหารซุนปินในทันที ส่วนเว่ยหุยหวางก็ทำเป็นเสียใจและบอกซุนปินว่าจะขออภัยโทษให้ แต่ในความเป็นจริง เขากลับไปบอกเว่ยหุยหวางว่า ความผิดของซุนปินนั้นไม่ถึงโทษประหารก็จริงอยู่ แต่เพื่อเป็นการตัดไฟแต่ต้นลม ขอให้สักหน้าผากเขาว่าคนทรยศ และตัดกระดูกสะบ้าหัวเข่าออก จะได้เดินทางไปแคว้นฉีไม่ได้อีกตลอดกาล และการถูกตัดลูกสะบ้าหัวเข่าก็สอดคล้องกับการที่อาจารย์เปลี่ยนชื่อให้เขาก่อนหน้านี้ เหตุผลแท้จริงที่ผังจวนไม่อยากให้ซุนปินตาย ก็เพราะว่าเขาอยากหลอกถามความลับเกี่ยวกับตำราพิชัยสงคราม จากนั้นเขาได้ขอให้ซุนปินเขียนสิ่งที่จำได้จากตำราออกมาจนหมด และทุกวันเขาจะสั่งให้คนเข้าไปดูว่าเขียนถึงไหนแล้ว แต่ระหว่างนั้นเอง คนรับใช้ของผังจวนที่มีชื่อว่าเฉิงยี่ ทนดูความจริงทุกอย่างไม่ไหว จึงตัดสินใจเล่าความจริงให้กับซุนปินฟัง เมื่อซุนปินได้รู้ ก็รู้สึกว่าตนเองหวังพึ่งใครไม่ได้อีกแล้ว จึงนึกถึงถุงผ้าที่อาจารย์เคยให้ไว้ และเมื่อเปิดออกดู ก็ปรากฏเห็นกระดาษแผ่นเล็กที่เขียนตัวอักษรไว้เพียงสามตัวว่า แกล้งเป็นบ้า เขาเข้าใจในทันทีว่าอาจารย์ต้องการสื่ออะไร ใช่แล้ว ทางออกเพียงทางเดียวในตอนนี้ก็คือเขาต้องแกล้งเป็นบ้า ซุนปินแกล้งทำเป็นเป็นลมล้มพับแล้วน้ำลายฟูมปาก เมื่อตื่นขึ้นมาก็ทำเป็นพูดจาไม่รู้เรื่อง แล้วนำเอาตำราที่คัดลายมือออกมาเผาจนหมด แต่ผังจวนยังไม่เชื่อในทันที เขาทดสอบว่าซุนปินเป็นบ้าจริงหรือไม่ โดยการให้คนใช้ลากซุนปินไปยังคอกหมูที่มีขี้หมูเต็มไปหมด เมื่อไปถึงซุนปินก็ตะกุยเอาขี้หมูเข้าปากแล้วเคี้ยวกิน พลางก็หัวเราะร่วนเหมือนคนติดยา ผังจวนจึงปักใจเชื่อว่าซุนปินนั้นเป็นบ้าไปแล้วจริงๆ นับจากนั้นเขาจึงไม่เข้าไปยุ่งกับซุนปินอีกเลย ฝ่ายชินหัวหลีสหายของอาจารย์กุยกูจือ เมื่อทราบความก็รู้สึกผิดที่แนะนำให้ซุนปินมารับราชการจนต้องพบเจอกับเคราะห์กรรมเช่นนี้ เขารีบขอให้เชื้อพระวงศ์ของแคว้นฉีกราบทูลท่านอ๋องแห่งแคว้นฉีเพื่อให้ช่วยเหลือซุนปิน และบอกว่าแม้ซุนปินจะพิการแต่สติปัญญาของเขายังเฉียบแหลม ย่อมทำประโยชน์ให้แก่แคว้นฉีได้มาก เมื่อท่านอ๋องได้ยินดังนั้นก็เห็นด้วย และยอมทำตามแผนการของฉินหัวหลี โดยตั้งคณะทูตทำทีไปเข้าเฝ้าเว่ยหุยหวาง ขณะนั้นก็ให้ชายที่มีหน้าตาเหมือนกับซุนปินไปด้วย ระหว่างที่เข้าเฝ้าก็ให้ชายคนนี้แอบไปเปลี่ยนตัวกับซุนปินและหลบหนีไป เมื่อคณะทูตเดินทางกลับ ผังจวนยังคงเห็นว่าซุนปินตัวปลอมอยู่ในคอกหมู จึงไม่ได้ใส่ใจเรื่องแผนชิงตัว และทำให้ทุกอย่างดำเนินต่อไปได้ด้วยดี เมื่อไปถึงแคว้นฉี ซุนปินได้แสดงความสามารถทางสติปัญญาให้เป็นที่ประจักษ์อยู่หลายครั้ง ครั้งที่เล่าขานกันมากก็คือการใช้กลยุทธ์สลับม้า เรื่องมีอยู่ว่า เทียนตี้ซึ่งเป็นแม่ทัพแคว้นฉีมักจะนำม้าไปแข่งกับท่านอ๋องอยู่บ่อยๆ แต่แข่งยังไงม้าของเทียนตี้ก็ไม่เคยชนะสักที ซุนปินจึงถามว่ากติกาการลงแข่งนั้นเป็นอย่างไร เถียนตี้บอกว่าจะต้องเอาชนะให้ได้สองในสามรอบ เมื่อได้ยินดังนั้น เขาก็บอกว่าคราวหน้าให้เถียนตี้ใช้ม้าชุดเดิมลงแข่ง และวางเดิมพันมากกว่าเดิม แต่ขอให้ทำตามกลยุทธ์ที่เขาวางให้ ผลปรากฏว่าคราวนี้เถียนตี้เป็นฝ่ายได้ชัยชนะ ท่านอ๋องแปลกใจมาก เรียกตัวเถียนตี้มาซักถาม เขาจึงบอกว่าได้ทำตามแผนการที่ซุนปินแนะนำ โดยให้เอาม้าชั้นเลวของเขาไปแข่งกับม้าชั้นดีของท่านอ๋อง เอาม้าชั้นดีแข่งกับม้าชั้นกลาง และนำม้าชั้นกลางแข่งกับม้าชั้นเลว เพียงเท่านี้ก็จะสามารถชนะสองในสามได้ไม่ยาก ท่านอ๋องได้ยินก็ชอบใจมาก และได้ทาบทามให้ซุนปินมาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการวางกลศึก และแล้วก็ถึงวันที่ซุนปินได้วางกลยุทธ์การศึกของจริง มีอยู่ครั้งหนึ่ง แคว้นเจ้ากำลังถูกแคว้นเว่ยโจมตีอย่างหนัก จึงได้ขอความช่วยเหลือมายังกองทัพฉี ที่แรกแม่ทัพเถียนตี้จะส่งทัพไปช่วยทันที แต่ซุนปินก็ได้ทัดทานเอาไว้ และเสนอให้แม่ทัพเถียนตี้ทำทีว่าจะเข้าบุกแคว้นเว่ยก่อน เมื่อกองทัพเว่ยทราบข่าว จึงรีบถอยทัพบางส่วนกลับไปรักษาเมืองทันที จังหวะนั้นเอง กองทัพแคว้นฉีได้ตลบหลัง ย้อนกลับไปช่วยแคว้นเจ้าได้จนสำเร็จ และกลยุทธ์ล้อมเว่ยช่วยเจ้าก็มีชื่อเสียงโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ ต่อมาผังจวนนำแคว้นเว่ยไปบุกแคว้นหาน แล้วแคว้นหานก็ได้ขอความช่วยเหลือจากกองทัพฉีเช่นกัน แม่ทัพเถียนตี้เตรียมนำกองทัพออกไปช่วยเหลือ แต่ซุนปินได้ห้ามปรามเอาไว้แล้วบอกว่า ช้าก่อน หากเราเข้าไปช่วยตอนนี้กองทัพเว่ยยังมีกำลังมาก เราจะเสียคนโดยไม่จำเป็น ปล่อยให้แคว้นหานต่อสู้เองไปอีกสักระยะ จะได้ตัดกำลังกองทัพเว่ยไปบ้าง จังหวะนั้นพวกเราค่อยส่งทหารไปตีเมืองต้าเหลียงซึ่งเป็นเมืองหลวงของแคว้นเว่ย เมื่อกองทัพแคว้นเว่ยย้อนมาป้องกันเมือง ก็ย่อมเหนื่อยล้าจากศึกที่ยืดเยื้อกับแคว้นหานมานาน ถึงตอนนั้นเราจะเอาชนะได้โดยง่าย เมื่อผังจวนได้ทราบข่าวว่าเมืองหลวงของแคว้นเว่ยถูกโจมตี เขาก็รีบส่งกองกำลังไปปราบปรามกองทัพฉีทันที ระหว่างนั้นกองทัพฉีแซงทำเป็นหวาดกลัวและค่อยๆถอยทัพร่นกลับไปเรื่อยๆ ซุนปินยังปล่อยข่าวออกไปอีกว่าทหารฉีนั้นขี้ขลาดหนีทัพไปเป็นจำนวนมาก พร้อมกันนั้นก็สั่งให้ทหารลดจำนวนเตาไฟที่ใช้หุงหาอาหารลงไปเรื่อยๆ เพื่อหลอกกองทัพเว่ยว่าทหารฉีมีไพร่พลน้อยลงจากการหนีทัพด้วยความกลัว ฝ่ายผังจวนเมื่อได้เห็นดังนั้นก็ได้ใจใหญ่ ตะลุยบุกตามไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงช่องแคบภูเขาหมาหลิง แต่ที่นั่นเอง ซุนปินได้ตั้งกระบวนทัพแบบกลพยุหะแปดทิศรอไว้ ซึ่งเป็นกลศึกที่เขาเคยใช้แข่งประลองความสามารถกับผังจวน เมื่อผังจวนได้เห็นกลศึกนี้ เขาก็จำได้แม่นว่านี่เป็นฝีมือของซุนปิน เพราะนอกจากซุนปินแล้วก็ไม่มีใครรู้กลศึกนี้อีก นั่นทำให้เขาเริ่มรู้สึกกลัว อีกทั้งจุดที่บุกมาถึงในตอนนั้น ก็คือช่องแคบหมาหลิง ซึ่งแปลว่าม้า ตรงตามที่อาจารย์เคยทำนายไว้ว่าเขาจะพบจุดจบเมื่อพบม้า ผังจวนพยายามแก้กลศึกตามที่ซุนปินเคยเผยให้ฟังเมื่อสมัยก่อน แต่ซุนปินคาดการเอาไว้แล้วว่าผังจวนจะต้องแก้กลศึกตามที่เขาเคยบอกไว้ จึงได้สั่งให้ทหารแปรรูปขบวนใหม่ ทำให้สามารถตีล้อมกรอบ ฆ่าฟันทหารเว่ยที่อยู่ในวงล้อมได้ทั้งหมด รวมทั้งตัวแม่ทัพผังจวน จากชัยชนะในครั้งนี้ที่ภูเขามาหลิง ทำให้กองทัพแคว้นฉี ค่อยๆขยายอำนาจต่อไปเรื่อยๆแทนที่แคว้นเว่ย และสามารถแผ่ขยายอำนาจมาทางตะวันออก จนพิชิตแผ่นดินจีนได้ในที่สุด หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และติดตามเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ